สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 11 นะคะมกราคม 2567 นะคะซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องคะพี่น้องที่สั่งธูปนะคะพ่อปู่เวสสุวรรณกับไอ้ไข่วัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับนะคุณป้าหมอส่งไปให้แล้วนะคะจัดส่งไปให้แล้วคิดว่าน่าจะวันสองวันก็จะถึงแล้วล่ะค่ะพี่น้องท่านไหนที่จะเช่าบูชาทำบุญร่วมกันยังทันอยู่นะคะงวดต่อไปเนี่ยนะคะ 16 นะ16 หรือ 17มกรานี้นะคะยังสามารถที่จะสั่งทันส่งทันอยู่นะคะพี่น้องคะก็เช่าบูชาร่วมกันนะคะ12 แท่ง159 บาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะพี่น้องคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะในปี 2567 ใครยังไม่เช็คดวงนะคะจะเป็นคำถามก็ได้นะคะหรือดูโดยรวมทุกเรื่องก็ได้นะคะทัก ID ไลน์มาค่ะพี่น้องค่ะราคาค่าครูก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะเหมือนปี 66 เนาะไม่มีการขึ้นนะคะพี่น้องจ๋านะเอาอย่างนั้นกัน พี่น้องท่านไหนที่ต้องการเรียนดูดวงง่ายๆตามสไตล์ป้าหมอนะคะก็ทัก ID ไลน์นะคะสอบถามเรื่องของค่าลงทะเบียนและก็หลักสูตรนะคะสอนแบบไหนอย่างไรได้เลยนะคะพี่น้องจ๋านะอันนี้นะพี่น้องท่านไหนที่มองเห็นเล็งเห็นนะคะในคุณค่าของการพยากรณ์ดวงนะคะโดยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะเชิญทัก ID ไลน์ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคะในวันนี้ก็มีนะคะป้าหมอจุดธูปขอพรนะคะ ธูปตัวเลขนะคะของไอ้ไข่วัดเจดีย์ให้กับพี่น้องนะคะที่ชอบในศาสตร์ของตัวเลขด้วยนะคะนี้เป็นแนวทางนะคะพี่น้องค่ะเนาะกำลังนะประเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะเห็นนะคะว่าตัวเลขอะไรอันนี้ก็อยู่ที่ดวงของพี่น้องเองนะคะพี่น้องจ๋าเนาะว่าอย่างนั้นแต่ว่าน่าที่จะนะคะมีโชคลาภอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะมาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเยี่ยมเลยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์เยี่ยมเลยเยี่ยมในเรื่องอะไรนะคะเยี่ยมในเรื่องของนะคะการเงินโชคลาภนะคะในวันพรุ่งนี้ขึ้น1เหรียญโตๆนะคะพี่น้องคะ1เหรียญโตๆนั่นหมายความว่าพี่น้องวันอาทิตย์จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะเห็นไหมคะมีเงินก้อนโตๆเข้ามานะคะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะนี่ได้ด้วยนะแล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์หลายท่านก็ยังคงที่จะเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่ยังคงสั่งการดูแลบริวารดูแลกิจการอยู่สิ่งที่จะต้องเตือนก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะเป็นราชินีถือดาบนี่อารมณ์ค่อนข้างที่จะร้อนแต่ความรักความเมตตามีฉะนั้นแล้วลูกน้องจะหนีหมดนะคะถ้าเราอารมณ์เหวี่ยงๆแล้วก็รอจังหวะรอโอกาสรอท่าทีที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการการงานนะคะพี่น้องจ๋าเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะรอเรื่องอะไรอยู่นะคะขยับขยายเรื่องอะไรนั้นก็บอกว่าขยับขยายได้เลยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า นะคะจะรักเด็กนะเป็นห่วงเด็กนะบุตรหลานนะนี่นะคะหรือได้รับความรักความเมตตาจากเด็กนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ถือว่าดวงโดยรวมดีค่ะพี่น้องค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวหรือเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข1 4นะคะแล้วก็9 5 1 4 9 5ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันจันทร์ พี่น้องวันจันทร์นะคะก็คือนะคะเดี๋ยวนี้นะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะมีการเดินทางนะคะเดินทางทำมาหากินนะคะหาลูกค้าหาสินค้ามาจำหน่ายมีความรู้สึกว่านะคะการเดินทางในแต่ละครั้งนั้นก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะอัศวินเหรียญถือเหรียญก็คือมีเม็ดเงินนั่นเองค่ะแล้วก็ถ้ารอเงินอยู่ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีเงินเข้ามานะแต่ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่หมุนมาแล้วก็หมุนไปนะคะแล้วมีความอึดอัดกดดันตัวเองมีปัญหานะคะหลายเรื่องแล้วก็ไม่รู้จะแกะอันไหนก่อนดีพี่น้องวันจันทร์ค่อยๆนะคะจัดระบบระเบียบนะคะแล้วก็แกะไปทีละดาบทีละดาบนะคะพี่น้องจ๋าเนาะไม่มีอะไรเกินความสามารถของเรานะคะพี่น้องวันจันทร์นะทุกอย่างแก้ปัญหาได้นั่นเองนะคะระวังเรื่องของสุขภาพนะคะเอ็นข้อกระดูกนะคะสายตาดวงตาด้วยงานไม่เป็นระบบหน่อยนึงมีความขัดแย้งกับบริวารในที่ทำงานนิดนึงนะงานยุ่งอีรุงตุงนังนะว่าอย่างนั้นนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้นะคะยังไงแล้วเราก็นะคะเราจะต้องมีความรักความเมตตากับบริวารนะคะนี่อย่างนี้นะคะมีอะไรช่วยเหลือกันก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข42นะคะแล้วก็95โทษนะคะ42นะคะแล้วก็85 42 85ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอังคารนะคะติดดาบติดกับนะคะนี่ติดดาบขึ้นคิดถึงความหลังคิดถึงคนรักเก่านี่ประมาณนี้พี่น้องวันอังคารขานะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นี้ก็บอกว่าอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะควรปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะบุตรหลานให้ช่วยเหลือช่วยแกะช่วยแก้นะคะนี่เห็นไหมคะใครที่มีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะเกิดรักหวนได้ประนีประนอมกันใหม่ได้นะคะนี่นะคะแล้วก็ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หญิงให้ความรักความเมตตานะคะช่วยเหลือพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีส่วนในเรื่องของการงานกิจการถือว่าเด่นนะคะใครที่ว่างงานอยู่ก็สอบงานติดแล้วนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเริ่มต้นงานใหม่ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามานะคะเรื่องของการงานก็ถือว่าโอเคส่วนเรื่องของสุขภาพระวังในเรื่องข้อเข่านะคะข้อเข่าโดยเฉพาะด้านขวานะคะดูว่าจะอักเสบหรือว่าจะโดนกระแทกหรืออย่างไรเนี่ยนะคะพี่น้องระมัดระวังให้ดีนะคะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข75นะคะแล้วก็41 75 41ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวันเงินดีนะคะตัวตนเนี่ยขึ้น10เหรียญก็แสดงว่าเงินดีนะคะพี่น้องจ๋านะเงินดีนะเงินดีขึ้นตั้งดีขึ้นแต่มีรายจ่ายเพราะขึ้น5เหรียญนะคะแล้วก็6ดาบนั่นหมายความว่าได้เงินมาก็จะต้องใช้แก้ปัญหานะคะหาหมอหรือจะต้อง ซ่อม ทรัพย์สินเสียหายหรืออย่างไรนะคะแต่ยังไงแล้วการเงินก็ตั้งดีอยู่นะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะส่วนในเรื่องของกิจการหุ้นส่วนดีค่ะพี่น้องขานะสามไม้เท้านะคะ นั่นหมายความว่าหุ้นส่วนดีนะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะแล้วผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นดีนะคะแล้วก็ออเดอร์ก็จะเข้ามาด้วยนะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะเลขเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะหรือเลขที่บ้านก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข1035 1035ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนนะคะพุธกลางคืนก็หวงแหนนะคะในเรื่องของการเงินจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนได้แล้วมีความรู้สึกว่าฝืดเงินหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราประหยัดอดออมเราก็จะไม่ช็อตเงินนะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะนะแล้วก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวนะดูแลบุตรหลานบริวารคุณพ่อคุณแม่นะคะด้วยความตั้งใจนะคะแล้วก็ด้วยหน้าที่นี่นะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะแล้วก็ระมัดระวังในวันพรุ่งนี้จะมีบริวารทิ้งภาระงานไว้ให้เราทำนะหรือทิ้งภาระทิ้งความเดือดร้อนไว้ให้หน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับ5ดาบส่วนในเรื่องของกิจการการงานในเรื่องของสินค้าในเรื่องของลูกค้าดีเยี่ยมนะคะสำหรับ2ไม้เท้าแล้วก็รอข่าวอยู่ก็อาจจะมีคนส่งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการงานกิจการนะเข้ามาให้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนด้วยล่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะหรือเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข46นะคะแล้วก็52 46 52ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันนะคะพฤหัสบดีบ้างค่ะหน้าตัวเลขไข่นะคะออกแล้วเนาะมาแล้วนะพี่น้องเล็งเอานะคะเดี๋ยวป้าหมอซูมให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะดูนะเป็นแบบไหนในวันพรุ่งนี้ขออนุญาตจับไพ่แทนนะจำนวน4ใบเหมือนเดิมค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีดีจังนะคะพี่น้องจ๋านะเรื่องของงานกิจการควบคุมได้เป็นอย่างดีนะคะดูแลกิจการได้เป็นอย่างดีนะคะเอาไว้เอาอยู่เอารอดในวันพรุ่งนี้ก็มีการฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งน่าจะเกี่ยวกับการงานนะเรื่องการเงินก็มีเงินเข้านะขายของดีเจรจาเป็นเงินเป็นทองเรื่องสุขภาพก็ดีขึ้นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ดีนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีดีโดยรวมงานเงินความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องจ๋านาดีพร้อมค่ะในวันพรุ่งนี้แต่ยังไงแล้วเราก็ใช้ชีวิตนะคะอย่างไม่ประมาทอยู่ดีละค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีเจ้าค่ะนะคะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1031 1031ค่ะพี่น้องจ๋าขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะขึ้นไพ่พระฤาษีนะคะพี่น้องนะคะเดินทางใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันศุกร์ใครมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะ พบทางออกทางสว่างนะคะแถมมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องจ๋านะก็คือเรื่องของนะคะโชคลาภเรื่องของการงานนะคะก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่าพี่น้องวันศุกร์บางท่านกังวลเนาะกังวลในเรื่องของบริวารนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะมีความหมกมุ่นครุ่นคิดอยู่นะคะ อันนี้ต้องไปปรับที่ตัวเองค่ะทุกอย่างนั้นนะคะเขาบอกว่าเราหวังเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับในสิ่งที่หวังนะไพ่ The Star ขึ้นนะไพ่ The Star ขึ้นนะไปถึงดวงดาวทุกเรื่องนะทั้ง The Sun และ The Star นะคะพี่น้องจ๋านะเราต้องรู้จักรอคอยนะคะสิ่งที่เรามุ่งหวังจะประสบความสำเร็จทีละเรื่องอย่าได้กังวลนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ ธูปไข่มาแล้วแต่ว่าออกสองซีกนะคะพี่น้องคะแต่ยังเห็นตัวเลขอยู่นะพี่น้องวันศุกร์นะคะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะ เกิดจาก ลางสังหรณ์ของเรานะหรือจากการคำนวณของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข9นะคะแล้วก็187 9187ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะเงินดีนะคะเงินดีเงินเด่นเลยนะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินมีเครดิตนะคะขอเครดิตไว้มีโอกาสผ่านนะคะพี่น้องจ๋าและมีเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจเลือกนะคะอันนี้ก็ขอไม่บอกว่าเรื่องอะไรเราก็รู้ของเราเองนะคะก็แนะนำว่าให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะนี่อย่าลังเลสงสัยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะพี่น้องวันเสาร์นะเรื่องเงินเด่นแล้วนะส่วนในบริวารครอบครัวก็ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องค่ะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยนะคะมีบาดแผลด้วยนะระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะส่วนเรื่องการเงินนะดีเด่นเนาะดีเยี่ยมเลยนะในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้าแน่นอนค่ะพี่น้องวันเสาร์จ้ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข5120 5120ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะเอาละค่ะป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ขอให้มีโชคมีลาภเข้ามือค่ะแล้วก็เลขนะคะ เลขไอ้ไข่วัดเจดีย์ดูกันค่ะนะคะดูกันค่ะนะคะป้าหมอซูมให้แล้วนะคะดูเอาเองนะคะพี่น้องค่ะนะเลขอะไรดูเอาเองค่ะนะคะ เอาอย่างนี้กันค่ะนะขอให้พี่น้องโชคดีนะคะกับตัวเลขนะคะสวัสดีค่ะ